ในส่วนของทางคดีเองยังไม่ได้มีการออกหมายจับเพิ่มเติมนะคะนอกเหนือไปจากตำรวจ6นายก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงอีก3คนซึ่งก็อาจจะมีทั้งตำรวจด้วยแล้วก็พลเรือนด้วยขณะที่ทีมสอบสวนค่ะก็ได้มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยมาหาความเชื่อมโยงแล้วก็ประเด็นที่สงสัยทางคดีซึ่งทีมสอบสวนคดีที่ยิงสารวัตรแบงค์เนี่ยนะคะ ตอนนี้ได้มีการเรียกคนที่อยู่ในงานเลี้ยงวันนั้นก็คือ 6 กันยายนคนใกล้ชิดกับกำนันนกมาให้ปากคำเพิ่มเติมที่ตำรวจภูธรภาค 7 เพื่อจะคลายปมสงสัยทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีแม้ว่าบางคนจะเคยมาให้ปากคำแล้วแต่ก็พบว่าบางทีให้การไม่ตรงกันด้วยนะคะ
ตอนแรกตัวเลขเนี่ยมันยังไม่ได้มาถึง55คนถูกไหม
ค่ะ
ยังมีแบบตอนแรกก็ รายงานกันไปก็จะเป็นตำรวจซะเยอะหน่อยเพราะตอนหลังเริ่มมีพลเรือนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาบอกว่าพลเรือนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อเป็นคนใกล้ชิดของกำนันนกเข้าไปเยอะ ทีมสอบสวนยังรอการตรวจสอบความชัดเจนเพิ่มเติมในอีกส่วนหนึ่งด้วยก็คือ เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่เมื่อวานนี้รายงานไปในช่วงข่าวภาคค่ำก็คือ2เครื่องที่ได้มาเอาไปทดสอบ1เครื่องเสียงดัง อีก1เครื่องไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองดังนั้นเขาก็มีการส่งไปให้อย่างที่บอกว่าตำรวจเองเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ได้มากเพียงพอหรือผู้เชี่ยวชาญอาจจะไม่ได้มีเยอะก็จะมีบริษัทเอกชนที่เขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องของเรียกกันว่าเป็น
ไม่ตอบสนอง
Data Recovery ก็คือการกู้ข้อมูลแบบที่เขามีความเฉพาะเจาะจงเนี่ยก็น่าจะส่งไปให้ทางฝั่งของเอกชนได้ช่วยกันร่วมตรวจสอบก็หวังใจว่าถ้ากู้ได้ก็จะมีข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมจากนั้นตำรวจก็จะรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยจะให้ได้เห็นเลยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะส่วนที่มีรายงานตั้งแต่เมื่อวานว่าทีมสอบสวนจะขออนุมัติออกหมายจับเพิ่มอีก3คนซึ่งจะเป็นตำรวจ2นายพลเรือนอีก1คนเนื่องจากมีหลักฐานเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงของกำนันนกซึ่งพลเรือนคนนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความใกล้ชิดกับนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมแล้วยังสนิทสนมกับกำนันนกแต่ว่าขณะนี้ได้รับการยืนยันว่ายังไม่มีการออกหมายจับทั้ง3คนนะคะคาดว่าน่าจะรอให้มีความชัดเจนมากขึ้นเพื่อให้ได้หลักฐานแน่นจะได้ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ